นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ บทที่ สิบแปด ช้างครับ ใจดีกับพ่อบ้าง เออ คือ เมื่อไหร่ลูกของคชาจะได้รู้ความจริงสักทีนะ ชายหนุ่มยิ้มเจือน ใบหน้าไม่รู้จะตอบลูกชายอย่างไรดี แม่ผมไปเป็นเมียลุงตั้งแต่เมื่อไหร่ น้ำเสียงดุจริงจังฟังชัด ดีกันมาทั้งวัน แต่คุณลุงแตะแม่หน่อยเดียว ไอยราก็พร้อมจะหยุมหัว คุณลุงแฟนเก่าแม่แล้ว ขอโทษครับ ลุงปากไม่ดีเองละ อืม ปล่อยผมลงเลยนะ คาชาจึงปล่อยเด็กชายลง ร่างอวบอ้วนวิ่งไปหามารดา แม่ครับ ลุงแฟนเก่านิสัยไม่ดีมากๆเลยครับ มาบอกว่าแม่เป็นเมียเขา มีการเอาไปฟ้องแม่อีกต่างหาก เห็นไหมล่ะ เลือดแม่แรงกว่าเลือดพ่ออีก ก็แม่เขาเลี้ยงของเขามานี่ ไม่เป็นไรนะคะ ช้างเข้าบ้านไปก่อน ไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วลงมากินข้าวนะ แต่แม่จ๋าจะไม่เป็นไรใช่ไหม ไอยารากลับมาไม่ไว้ใจลุงแฟนเก่าอีกแล้ว เม็ดทรายยิ้มให้กับลูกชาย ก่อนจะส่งเขาขึ้นบันไดบ้าน เธอหันมาแล้วจ้องหน้าของคชาอีกครั้ง เห็นหรือยังว่าลูกรักฉันมากแค่ไหน มันไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาต่อรองกันนี่ครับทราย คชามองเธอแล้วยิ้มยิ้ม เขากำลังมีแผนการอะไรอยู่ แต่เธอเองก็มีบ้างเหมือนกัน เลิกยุ่งกับฉันสักที ไม่มีทางครับ แล้วยิ่งผมได้คุณแล้ว ผมยิ่งไม่คิดจะปล่อยคุณไปไหน เพราะว่าผมรักของผม คำว่ารักของคุณคือการจับฉันมาปล้ำงั้นเหรอคะ คชายักไหล่เขาทำหน้าไม่รู้จักสำนึกผิด ปล้ำงั้นเหรอ ผมว่าไม่นะ เมื่อคืนมันค่อนข้างจะ สมยอมมากกว่าบังคับ อีกอย่างผมไม่ขอโทษหรอก ผมเต็มใจจะทำ ผมรักของผม ผมคิดถึงของผมนี่ งั้นเราจะได้เห็นดีกัน เธอกล่าว เพราะเธอรู้แล้ว จุดอ่อนของคชาก็คือ ช้างน้อยไอยรายังไงล่ะ ทรายครับ รักกันดีๆได้ไหม ขอล่ะ ให้ผมไหว้ก็ยอม ก็บอกแล้วไงคะ ฉันไม่ได้รักคุณแล้ว แล้วคุณรักใคร นี่เป็นเมียผมแล้วนะ ยังจะกล้าไปรักกับคนอื่นอีกเหรอ คชาเริ่มโมโห คำว่าไม่รักเธอนั้น ราวกำปั้นที่ต่อยเข้าท้องเขา ผมไม่เคยรักใครตั้งแต่คบกับคุณมา แม้กระทั่งตอนที่เราห่างกัน ผมก็ยังรักคุณเสมอ แล้วไงอะคะ ฉันไม่ได้ขอให้คุณรักฉันนี่ โคตรใจร้ายเลยวะ คชาทำหน้าไม่อยากเชื่อ เวรกรรมเขาใช่ไหม ที่แต่ก่อนบอกว่าให้คำว่าครอบครัวกับเธอไม่ได้ คุยกันดีๆได้ไหมครับ เขาขอแววตาสั่นไหว รู้ว่ามันถึงทีเขาโดนบ้าง แล้วคุยกันดีๆแบบไหนถึงได้จับตัวเจ้านายฉันไปคะแถมยังข่มขู่ให้เราสองแม่ลูกมาด้วยแบบนี้ไหนคุณลองอธิบายสิคะคชา แล้วใครที่ปิดบังเรื่องลูกก่อนล่ะใครที่รู้ทั้งรู้ว่าผมเจอลูกแล้วแต่คุณก็ยังเลือกปิดบังความจริงคุณกลับเลือกจะหนีผม คชาเองก็เอ่ยเสียงดังขึ้น ผมไม่ได้ตั้งใจจะใจร้ายนะทรายแต่ผมก็คนมีหัวใจเหมือนกันผมรักคุณมาตลอดผมไม่เคยลืมคุณแถมพอรู้ว่ามีลูกผมดีใจมากแต่คุณกลับจะกันลูกออกจากผม งั้น คนละครึ่งทางก็แล้วกันค่ะ เม็ดทรายยอมรับว่าเธอเองก็ใจร้ายกับเขาแต่ก่อนเธอนึกว่าคชาอาจจะไม่ยอมรับเด็กซะด้วยซ้ำก็เขาบอกว่าเขาไม่พร้อมจะมีครอบครัวไม่ใช่หรอแล้วจะให้เธอเข้าใจว่ายังไงกันล่ะ เอาเป็นว่า ยังไงคุณมาดูแลแกได้ค่ะอาทิตย์ละวันเลือกเอาจะเอาวันไหนแต่คุณไม่ต้องมายุ่งกับฉัน เธอคิดว่านี่คือหนทางที่ดีที่สุดขืนรั้นต่อคชาคงได้เล่นงานเธอหนักเธอหวังว่าเขาจะได้โอกาสเลี้ยงลูกและเขาจะไม่กลับมากดดันเธออีก แค่ลูกงั้นเหรอ แล้วคุณล่ะ ผมอยากได้คุณด้วย เขาบอกจริงจังทำไมพอพร้อมจะมีครอบครัวแล้วชีวิตมันถึงได้ยากลำบากแบบนี้ เสียใจค่ะฉันไม่ใช่ของเล่นของคุณที่นึกอยากจะไม่เอาก็ปล่อยไว้หรือนึกอยากจะครอบครองก็เอาเงินมาซื้อ แต่เรานอนด้วยกันแล้วนะ คชาถือสิทธิ์ในตัวหญิงสาว ถ้าคุณบอกว่าไม่ถือแต่ถ้าผมบอกว่าถือล่ะ จะบ้าหรือยังไงคุณคุณเป็นผู้ชายนะจะมาถืออะไรอีกล่ะ ตอนนี้เธอเริ่มสับสนแล้ว ทรายครับผู้ชายก็มีหัวใจเหมือนกันนะคุณได้ผมแล้วจะทิ้งผมงั้นเหรอ ไร้สาระ เธอคิดว่าคุยกับเขาคงไม่จบหรอกดูเหมือนคชาจะไม่ยอมปล่อยกันไป เม็ดทรายเดินหนีเข้าครัวเธอเปิดตู้เย็นหาว่ามีอะไรพอทำกินได้บ้างจากนั้นก็เอาของออกมาวางบนโต๊ะ ผมช่วยนะ ไม่ต้อง ก็บอกว่าจะช่วยไงล่ะ ตามใจ เราจะให้ผมทำอะไร หุงข้าวก็แล้วกันค่ะ เธอบอกโดยไม่หันไปมองเขาทำทีไม่สนใจคชาเม็ดทรายเอาของออกมาเตรียมทั้งหมดสักพักชายหนุ่มบอกว่าหุงข้าวเสร็จแล้วเขาเดินเข้ามาหาจากนั้นก็สวมกอดเธอจากทางข้างหลังเขาว่ามีดในมือที่กำลังทำครัวอยู่ก็เฉาะเข้าไปที่มือของเขา โอ๊ย โลหิตสีแดงสดไหลอาบตรงหลังมือเม็ดทรายไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเขาก็เธอตกใจนี่จู่ๆมากอดกันฝ่ายอัยราได้ยินเสียงก็รีบวิ่งลงมาหา แม่จ๋าเกิดอะไรขึ้น เลือดนี่นะ ช้างคะ ช่วยหาผ้าสะอาดมาให้แม่ที เธอรีบวางมือจากอาหาร พาคชาไปที่อ่างล้างมือ เธอเปิดน้ำให้น้ำไหลผ่านแผล ใบหน้าเธอตกใจจนซีดขาว เพราะเลือดมันไหลไม่ยอมหยุด อยากฆ่าผมขนาดนั้นเลยเหรอ คชาเจ็บ แต่มันไม่ได้มาก เขาทำทีสำออยไปอย่างนั้นล่ะ ลูกผู้ชาย หลาแค่นี้ไกลหัวใจจะตายไป ไม่ใช่นะคะ ฉันตกใจต่างหาก พามาแล้วครับ ไอยราเองก็ห่วงลุงแฟนเก่าของแม่ไม่น้อย เจ็บไหมครับลุง เจ็บครับ ลุงไม่แน่ใจว่ามือจะกลับมาใช้ได้หรือเปล่า ฮะ จริงเหรอ ลุงจะกลายเป็นคนพิการเหรอครับ งั้นลุงต้องดีใจนะ ดดีใจยังไงครับ ก็ถ้าเป็นคนพิการใช่ไหม ลุงจะได้เบี้ยเลี้ยงคนพิการทุกเดือนไง ก็ช้างน้อยได้ยินแม่กับป้าน้อยคุยกันนี่ ถึงเรื่องเบี้ยคนพิการ เบี้ยคนชรา ไหนจะเบี้ยอื่นๆอีก เบี้ยก็คือเงิน พอมีเงินแล้ว เราก็มีความสุข ด้านเม็ดทรายกับคชาถึงกับหัวเราะ ฝ่ายอัยราเองก็หัวเราะเหมือนกัน ฮิฮิ ฉันจะออกไปซื้อชุดทำแผลนะคะ คุณรออยู่ที่นี่ ผมไปด้วยดีกว่า ผมไปด้วยครับ อัยรารีบยกมือ ว่าแต่แม่จ๋าขับรถเป็นเหรอ เป็นสิครับ สมัยก่อนนะ บางทีแม่ของช้างก็ขับรถไปหาลุงด้วยนะ เป็นผู้หญิงของคชาต้องมีรถขับ ทุกอย่างต้องดีเลิศไปหมด ผมอยากนั่งรถที่แม่จ๋าขับ งั้นผมไปด้วย คชาไม่ได้อยากอยู่บ้านคนเดียว เขาถือคติว่าถ้าเธอไปไหนเขาไปด้วย ห้ามทิ้งเขาเป็นอันขาด เขากลัวเธอจะหอบลูกนี้ แบบนั้นไม่สนุกเท่าไหร่ จะไปทำไมคะ เม็ดทรายหน่ายใจ เกือบผมเจ็บนี่ เขาทำเสียงสั่นๆ กระทั่งอัยราต้องเดินเข้ามาหา แม่ครับ ให้คุณลุงแฟนเก่าไปด้วยดีไหม เผื่อว่าตอนที่เราไม่อยู่ เกิดคุณลุงตายขึ้นมาจะทำยังไง คาชาหูผึ่ง เดี๋ยวกับลูก พอแค่โดนมีดเฉาะ ยังไม่รีบตายตอนนี้ นี่ก็ช่างสรรหาน้ำคำมาทำร้ายหัวใจพ่อเหลือเกิน ก็เป็นอันว่าตกลงตามนั้น คือสองหนุ่มไปกับเม็ดทราย เธอเข้าไปซื้อพวกชุดทำแผล ซื้อยาสามัญประจำบ้าน พอออกมา เธอเห็นว่าคชาพาลูกชายเข้าร้านสะดวกซื้อ จากนั้นก็ได้ของกินมาเต็มไปหมด คุณเลือดไหลอีกแล้ว เธอรีบวิ่งเข้าไปหา แย่งถุงในมือของเขามาถือ ส่วนเขาเองก็เอาผ้ากดเลือดเอาไว้ ผมบอกแล้วว่าจะถือให้ แต่คุณลุงแฟนเก่าแม่ก็ไม่ยอม ไอยราทำหน้าหน่ายใจ ก็คุณลุงคนนี้ดื้อเหลือเกิน ดื้อเหมือนใครกันนะ พอกลับมาที่บ้าน เม็ดทรายทำแผลให้คาชา โดยที่มีผู้ชายตัวเท่าควาย ทำท่าสำออยแล้วร้องเหมือนโดนเชือด โอ๊ย เบาๆหน่อยสิครับ โอ๊ยเจ็บจัง เบาๆหน่อยสิ เม็ดทรายเป็นพวกขี้ใจอ่อน ส่วนไอยราไม่ทันเกมของผู้ใหญ่ คนทำแผลจึงหน้าซีด เธอเบามือเพราะกลัวคาชาเจ็บ แต่ปากแผลมันก็น่ากลัวอยู่จริงๆ ไปหาหมอดีไหมคะ เธอถามอีกครั้ง มือพันผ้าพันแผลให้กับอีกฝ่าย ไม่ครับ คาชามองเห็นผ้าก๊อซสีขาวบนมือ คาชาคนฉลาดคิดออกในทันที ดีล่ะ เขาจะเอาแผลเนี้ยมาเป็นข้ออ้างก็แล้วกัน เฮ้ย ผมคงใช้มือขวาไม่ถนัด แย่จริง ผมถนัดขวาซะด้วยสิ ใบหน้าคาชาแสดงออกถึงอาการกลัดกลุ้ม แต่ว่าคุณลุงยังมีเท้าขวานะครับ คาชาหันมามองลูกชายด้วยความงง เมื่อกี้เจ้าลูกชายอายุห้าขวบกว่าๆของเขา บอกว่ายังไงนะ ก็มือขวาใช้ไม่ได้ ลุงก็ใช้เท้าขวาแทนไง ไม่ได้หรอครับ ไอยราทำหน้าว่าตัวเองฉลาด นี่ไม่ได้ตั้งใจกวนตีน ลุงแฟนเก่าของแม่แต่อย่างใดเลยนะ ด้านเม็ดทรายหลุดหัวเราะออกมา เพราะคนพ่อได้แต่อึ้งเป็นใบ้ไปแล้ว เอาละค่ะ ฉันทำอาหารก่อนดีกว่า เราว่าทำร้ายเขาจนถึงขั้นเลือดตกยางออก เม็ดทรายจึงต้องใจดีกับเขาหน่อย อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ข้าวต้มดีไหม อาหารอ่อนๆ ไม่เอาครับ เอาที่คุณกำลังทำเลย ผมขอนอนพักหน่อย ตอนนี้เจ็บแผลมากเหลือเกิน ช้างคะ ครับแม่ ดูแลลุงแฟนเก่าแม่ด้วยนะคะ ได้เลยครับผม ช้างน้อยคนนี้จะไม่ทำให้คุณแม่จ๋าผิดหวังครับ เม็ดทรายยิ้มแล้วจากไป เธอทิ้งลูกเอาไว้กับพ่อ บางคราวเมื่อเห็นพวกเขาอยู่ด้วยกันแล้ว เม็ดทรายก็อดจะยิ้มไม่ได้หรอก แต่มันเป็นการแอบยิ้ม เธอไม่ยอมให้คาชาเห็น อันที่จริง เธอเองก็ห่วงลูกชายมาก เธอรักมาก เธอห่วงมาก เธออยากเก็บความรักของไอยราไว้คนเดียว แต่พอได้เห็นตอนที่พ่อกับลูกได้ใช้เวลาด้วยกันแล้ว เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของไอยรานั้น มันทำให้เธอรู้สึกผิด คาชาเองก็ไม่ได้รังเกียจลูก กลับกัน อีกฝ่ายดูเป็นคนดีมีความรับผิดชอบ มันสมควรแล้วหรอที่เธอจะเห็นแก่ตัว เม็ดทรายถอนหายใจออก เธอมองของที่เอาออกมากองบนโต๊ะ วันนี้ตั้งใจจะทำกะเพราทะเล ปลาทอด แล้วยังมีต้มยำอีก ประมาณชั่วโมง อาหารพร้อมสรรพ เม็ดทรายตั้งโต๊ะ จากนั้นไปเรียกสองพ่อลูก ซึ่งกำลังนอนกอดกันหน้าทีวีอยู่ มันเป็นอีกครั้งที่เธอถามตัวเองว่าเม็ดทรายเห็นแก่ตัวจริงๆหรอ เมื่อไอยราตอนนี้นั้นกำลังนอนอยู่ในอ้อมแขนพ่อ คนทั้งสองดูหนังผี พวกเขาเหมือนกันมาก แถมยังเข้ากันได้ดีอีกด้วย อาหารพร้อมแล้วนะคะ แม่จ๋าเหนื่อยไหมครับ ตั้งโต๊ะหรือยัง ให้ผมช่วยไหม ไม่เหนื่อยค่ะ มาเร็ว มากินข้าวกัน เม็ดทรายบอกแล้วเดินนำไปก่อน ส่วนสองหนุ่มเดินตามมาทีหลัง ไอยรากับคชาไปล้างมือ จากนั้นกลับมานั่งที่ของตัวเอง ผมว่า ผมคงกินไม่ถนัดเท่าไหร่ คาชาบอกกับเม็ดทราย หาเรื่องให้เธอป้อนข้าว ใบหน้าเขาแสดงออกว่าเจ็บปวดมาก ไอ้ช้างใหญ่ ออสการ์ต้องเข้ามึงแล้วไหมล่ะ รางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยม ตกเป็นของคาชาคนนี้ อ๋อหอ กินไม่ได้หรอครับลุง ใช่ครับ กินไม่ถนัดเท่าไหร่เลย งั้นผมป้อนเอง ไอยราขันอาสา ตักอาหารไปจ่อปาก คุณลุงแฟนเก่าแม่ อาม จานบินไปแล้ว ลุงอ้าปากรับจานบินเร็วเข้า คาชาอยากร้องไห้ ทำไมหนอ ลูกชายเขา นอกจากคำพูดจะทำให้พ่อเจ็บหัวใจแล้ว เหตุใดถึงได้เป็นก้างขวางคอพ่อแบบนี้กันล่ะ เออ ลุงกินเองได้ครับ กว่าจะอิ่มข้าว ข้าวก็คงหล่นบนตักเขาหมดจาน ช้อนจานบินนะ คงขนจานบินมาหมดกาแล็กซี่แล้วมั้ง และเป็นอันว่า มื้อนี้แผนของคชาที่จะอ้อนเมีย มันก็ไม่ได้ผล แต่ไม่เป็นไร เขามีแผนสอง เมื่อถึงตอนที่จะอาบน้ำ ชายหนุ่มเดินไปเคาะห้อง มีอะไรคะ เม็ดทรายเอาลูกมาเป็นตัวประกัน พวกเธอจะนอนด้วยกันทั้งคู่ ผมอาบน้ำไม่ถนัดเลยครับ เขาบอก จากนั้นก็ชูผ้าพันแผลให้ดูว่านี่มันเปียกไปหมดแล้ว อ๋อ งั้นเหรอคะ ช้างคะ ครับแม่จ๋า คืนนี้ไปนอนกับลุงนะ อย่าลืมช่วยคุณลุงแฟนเก่าแม่อาบน้ำด้วยล่ะ ได้เลยครับผม ลุงแฟนเก่าของแม่ครับ มามะ ช้างน้อยจะอาบน้ำให้ นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ